อันนี้จะเป็นเห็ดนะ เป็นซอสเห็ด Very small นิดหน่อย ฮัลโหล สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะพาไป ที่ประเทศสาธารณรัฐเช็กนะคะ หรือว่าที่ประเทศเช็กนะคะ ประเทศเช็กเกียก็ติดกันกับประเทศออสเตรียนะคะ ตรงที่ปังอยู่ก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ปังจะไปกินเป็ดอบนะเพื่อนๆ มันจะเป็นอาหารพื้นเมืองของที่ประเทศเช็กนะคะ อาหารพื้นเมือง อาหารท้องถิ่น ใช่ไหมเออ นั่นแหละประมาณนั้นแหละค่ะเพื่อนๆ เหมือนที่ประเทศออสเตรียเขาจะมีชนิเซลนะคะ แต่ที่นั่นเขาก็จะเป็นจานเป็ดนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีละ วันนี้อากาศดีมีแดดก็เลย อยากจะไป หาอะไรกินเปิดหูเปิดตาบ้างนะคะ เพราะว่า อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็คือฝนนะคะ ไม่ฝนก็เมฆหมอกครึ้ม ไม่โปร่งใสเลยค่ะ นี่ดูต้นข้างหลังเหลืองอร่ามแล้วนะคะ นะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่เช็กเกียแล้วนะคะ เราถึงร้านอาหารที่เราจะมาทานอาหารแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนี่คือลานจอดรถนี่คือเต็มหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เขาก็เป็นร้านที่ เขาเรียกอะไรร้านดังเหรอ นี่แหละค่ะ เมนูเขาก็จะเป็นเมนูเป็ดอย่างที่ปังบอกนะคะ นี่นะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวนะคะ คนก็ จะนั่งกันด้านใน เข้ามาด้านในแล้วค่ะ คน ก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ
Ja, das
Dankeschön.
Weiß ich jetzt nicht schon wieder.
อุตส่าห์มาตั้งไกลเพื่อนๆตั้งใจจะมากิน เมนูเป็ดเขาเนาะเป็ดที่เราบอกว่าเราจะมากินเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ร้านนี้ด้วยนะคะ สรุปว่ามันหมดทุกคน กรรมเวรมาก ตอนนี้ก็ บ่าย 2 กับ 23 นาทีนะคะ รอบก่อนมาเราก็ไม่ได้กินนะเพื่อนๆ เพราะว่า มันหมด <laughs> รอบก่อนเราเลยกินเป็นจานไก่นะคะ แต่รอบนี้ก็จะกินเป็นจานกวางนะ กินเป็นกวาง แล้วคือ2 ครั้งแล้วนะคะ2 ครั้งแล้วที่มาแล้วไม่ได้กินเป็ดเนี่ย ขับรถมาเป็นชั่วโมงนะเพื่อนๆ เพื่อจะมากินเป็ดแต่อย่างว่าแหละเรามาเขาเรียกอะไรล่ะ สายนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงมื้อกลางวันเนี่ย ร้านเนี้ยคนเยอะมาก แล้วถ้าเป็นหน้าร้อนนะข้างหลังเราเนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็น โซน outdoor นะคะโต๊ะคือแน่นมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวนะ คนก็เลยจะอยู่ข้างในกันซะส่วนใหญ่แล้วก็คนที่ดูดบุหรี่นะคะ ก็เดินไปสูบข้างนอกนะ ในห้องนี้ก็คือ ปลอดบุหรี่นะคะ แล้วดูวิวสิจากด้านนอก ช่วงนี้ใบไม้กำลังแบบเปลี่ยนสีสวยมากเลยนะเพื่อนๆ จานนี้จะเป็นเนื้อกวางนะคะเพื่อนๆ เป็นเนื้อกวางแล้วก็ เสิร์ฟมากับมันฝรั่ง ซึ่งเราตั้งใจมากินเป็ด แต่มันไม่มีเป็ดนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นซอสเห็ดนะคะ เป็นซอสเห็ด อันนี้จะเป็นเห็ดนะคะเป็นซอสเห็ด Very small นิดหน่อย เป็นเนื้อกวางนะคะ
Have it.
เอาจานสามีมา เดินทางมาตั้งไกลเพื่อจะมากินเป็ด สุดท้ายได้มากินเนื้อกวาง นาทีนี้ต้องกินแล้วค่ะ เพราะว่าหิวนะคะ อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสียดาย อิ่มเหมือนไม่อิ่มนะคะ เพราะว่าตั้งใจมากินจานเป็ดเนาะเราก็เลยไม่ได้กินอาหารที่เราจานที่เราอยากกินน่ะ มันก็เลยอิ่มแบบไม่อิ่มอะ <laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาสมันจะมาแก้ตัวใหม่นะคะ นะขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย แล้วก็เอาไว้ปางจะไปทำคลิปตรงไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยมา ติดมาตามกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย